Hitman News เริ่ม Hitman สาม จะลงให้กับ Nintendo Switch ในรูปแบบ cloud สำหรับ Cloud Version เนี่ยมันคือการ stream เกมนั่นเอง เพราะ Nintendo Switch เล่น Hitman ไม่ได้อยู่แล้วแหละ แต่ตอนแรกผมนึกว่าทำเหมือน The Witcher สาม ที่แบบเขาปรับจนเล่นได้เลย แต่เครื่องเล่นเกมพกพาอย่าง Nintendo Switch เหมาะกับการ stream เกมที่ใช้เน็ตแรงๆกันเลย ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มี ไอ อี เจ็ด ที่มี cloud บน Nintendo Switch เฉพาะในญี่ปุ่นน่ะไม่รู้ว่า feedback เป็นยังไงนะ แต่ว่า stream เกมในคอมยังร่อแร่เลย Nintendo Switch นี่คงคงต้องเล่นอยู่กับบ้านน่ะซึ่งอย่างในตัวอย่างเนี่ยเขาก็ใส่ footage ใหม่ๆมาด้วย มาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง เรารู้เลยว่าเป็นตึกดูไบจากตัวอย่าง gameplay อันแรก และในตัวอย่างนี้ก็เผยให้เห็นว่า สี่สิบเจ็ด เนี่ยเข้ามาด้วยวิธีที่ยุ่งยากสุดๆไปเลยโดยการกระโดดมาจากเครื่องบิน แต่มันมีสองคนน่ะและคนอีกคนหนึ่งคงจะเป็นลูคัสเกย์แน่นอนภาคนี้เองไปทำงานบ้างนะเว้ยเพราะทีแล้วเนี่ยเองใช้ สี่สิบเจ็ด อย่างเดียวเลยเนี่ย
Okay, one more time. We break into the vault, extract the hard drive rack, and eliminate the director on the way out.
We.
You. Good luck, forty-seven.
เจ็บใจ
เออผิดผิดเกม เดิน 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 ปีน ไต่ ผมไม่รู้ว่าไอ้ที่สะท้อนเนี่ยเป็น Ray Tracing หรือว่าเป็น Screen Space Reflection แบบเดียวกับกระจกในเกม แต่กระจกใสมากเลย ไอ้หมอนี่เป็นหนึ่งใน Providence ที่เราตามมาฆ่ากันครับ และภาพโดยรวมเนี่ยคือเหมือนภาคที่แล้วเลยทุกอย่างเป๊ะและอีกข่าวหนึ่งที่แมนสาฉบับแผ่นเนี่ยเปิดเผยรายละเอียดมาแล้ว โดยแผ่นจะเป็นเวอร์ชัน Deluxe อย่างเดียว และคุณสามารถเอาแผ่นของ พี เอส สี่ และ Xbox One เนี่ยไปยัดเข้า พี เอส ห้า แล้วก็ Xbox Series X แล้วเล่นได้เลย แต่แผ่นที่จะมาไทยเนี่ยไม่มี คุณต้องฝากหิ้วเช่นเดิม ซึ่งสามารถ pre-order ได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันก่อนเกมที่จะเปิดให้เล่นเลย แผ่น พี ซี มันดูเท่มากเลยอะดูดินี่นะใช่ปะใช่ปะใช่ปะจบ